เค สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปทำงานนะครับ เดี๋ยวแต่งตัวก่อน ก็ไปแต่งตัวข้างทุ่งนากันเลยทีเดียวนะครับ ก็ข้างหลังนะครับเป็นทุ่งนาสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ หลังอบตนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ามันมีความสวยงามขนาดไหน ความจริงมันก็เป็นธรรมดาของคนพื้นที่นะครับ ที่เขาจะเห็นว่าเฮ้ยมันธรรมดานะครับ แต่ผมเนี่ยมาจากสุรินทร์นะครับ ผมไม่เคยเห็นทุ่งนาที่สวยขนาดนี้นะครับ เราไปชมกันนะครับแป๊ดนะครับ เห็นไหมครับ ทุ่งนาที่สวยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับภาพก่อนนะครับไปนะครับอ่ะครับ ตรงนี้ก็นะครับ สวยไหมครับทุกคน ต้นข้าวนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ที่เรานะครับจะสามารถเห็นได้นะครับ ผมมาที่ปัวนะครับ บัวน่านนะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ย กล้องนะครับ กล้องกับตาเนี่ยมันมองเห็นคนละอย่างกันนะครับ ตามันมองเห็นแบบสุดยอดเลย มันมีความรู้สึก มีกลิ่น มีเสียง มีบรรยากาศนะครับ ที่ไม่เหมือนในกล้องนะครับ แสงสีอะไรต่างๆก็จะต่างกันนะครับ ก็เวลาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ก็เชื่อเลยครับว่ากล้องเนี่ยมันเก็บความรู้สึกความอะไรมาไม่ได้นะครับ แต่นะครับเรามาเองก็จะเห็นทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับ มีเถียงนาน้อยข้างๆด้วย เดี๋ยวเราจะมาวิ่งนะครับ ออกกำลังกายตามถนนเส้นน้อยๆเนี่ยไปนู่นกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ วันนี้ไปทำงานก่อน สวัสดีครับ